เปิดกรุวัดท่าขนุน ที่แรกที่นี่ที่เดียวกับจ่านาทครับ ต้องเรียกได้ว่า ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ หลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษีที่ยังทรงธาตุขันธ์อยู่ในปัจจุบัน ท่านอุปสมบทที่วัดท่าซุงนะครับ ตั้งแต่พฤษภาปี 29 นะ ร่มโพร่มไทร ลูกศิษย์ของหลวงพ่อฤาษีสายวัดท่าซุงอีกหนึ่งองค์ที่ผมอยากจะ ให้ท่านได้รู้จัก แต่ผมเชื่อว่าหลายท่านรู้จักอยู่แล้ว ท่านนะครับถอดแบบวัดปฏิบัติ ของหลวงพ่อฤาษีมา เรียกได้ว่า เหมือนทุกประการ ท่านรับกิจนิมนต์ท่านเมตตาถ่ายทอดธรรมะให้ลูกศิษย์ ตลอดระยะเวลา หลายสิบปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการออกกิจนิมนต์ การทำเสียงธรรม การปฏิบัติ ธรรมะให้ลูกศิษย์เห็น คุณ ถ้าคุณมีโอกาสนะ คุณสามารถ เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อใช่ไหม แล้วคุณนำวัดปฏิบัติของหลวงพ่อนะครับ มาปรับใช้กับชีวิตของเรา ชีวิตในทางโลกของเรา ชีวิตในทางธรรมของเรา วัตถุมงคลของท่านน่ะ ต้องเรียกได้ว่าดังมากๆ ถ้ามีการจัดสร้างมาเมื่อไหร่นะ หลวงพ่อเมตตาลูกศิษย์เมื่อไหร่นะ คุณรู้ไหม โอ้โห จองกันแบบไปบูชากันทั่วฟ้าเมืองไทย ผมยังเคยมีโอกาสไปร่วมต่อแถวเลย โอ้โห คุณเอ้ย ลูกศิษย์ของท่านเยอะมากๆ วันนี้ผมจะนำ กรุใหญ่ของวัดท่าขนุนที่ผมเก็บไว้มานานมากๆ มาให้ทุกท่าน ได้ชมและแบ่งปันบูชาไป อย่าพลาดนะครับ เอาเป็นว่า วันนี้ กรุใหญ่ที่ผมเก็บมาโอ้โหหลายปีมากๆ ผมแบ่งให้ทุกท่านครับ ราคาตั้งแต่หลักร้อยหลักพันจ่าจัดให้ครับ นี่นะครับที่ท่านเห็นดังต่อไปนี้คือวัตถุมงคลของหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะครับ มีตั้งแต่พระคำข้าวนะครับขุนแผนนะครับต่างๆนี่ ชืบนี่สองชั้นจ่าจัดเต็มๆที่เก็บสะสมมา เดี๋ยวมาเริ่มรายการแรกกันเลยแล้วกันนะครับ ด้วยเรื่องของพระสมเด็จคำข้าววัดท่าขนุนนะครับ ที่ท่านเห็นนะครับจะมีทั้งหมด3พิมพ์นะครับ นี่ครับแบบนี้คือพิมพ์ ปกโพเล็กนะครับนี่ สวยงามนะ เดี๋ยวด้านหลังเดี๋ยวให้ดูทีเดียวนะครับ แบบที่2คือพิมพ์ปกโพใหญ่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ไหมสวยงามมาก แบบที่3ก็คือ พิมพ์จันลอยนะครับเห็นไหมพระพักตร์สวยมากๆนี่ นี่เป็นแบบเนื้อรองพิมพ์นะครับ จริงๆจะมีทั้งหมด3พิมพ์นะแต่อันนี้จะพิเศษเขาเรียกว่าเนื้อรองพิมพ์ ด้านหลังนะครับจะเป็นยันกรอบเพชรนะครับเขียนคำว่าวัดท่าขนุนจังหวัดกาญจนบุรี จัดสร้างนะครับ แบบเล็กนะ 10,613 องค์นะ แบบใหญ่ 10,649 องค์นะครับแล้วก็จานลอย 10,672 องค์ นี่หลักร้อยนะครับ ยังไม่แพงมากนะครับไม่ข้าม500นะ นี่ แบบนี้พิมพ์ใหญ่ไม่ข้ามพันนะ อ่ะ จานลอยผมก็ให้ราคาแบบบูชาไม่ข้ามพันนะ แต่แบบนี้จะแพงขึ้นมาหน่อย หลักพันต้นๆเพราะว่าเป็นเนื้อรองพิมพ์นะจะหายากกว่าครับนี่ผมจะมีเนื้อรองพิมพ์อยู่แค่3องค์นะ ไม่แพงคุณเชื่อผมเถอะหลายๆที่แบ่งบูชาแพงกว่านี้มากๆนี่แค่นี้ อันนี้เขาก็แบ่งกันแพงแล้วคุณเชื่อผมไหม เนี่ยเขาแบ่งกันเป็นพันแล้วอันนี้เนี่ยนะ500อัพแต่ผมจะแบ่งให้คุณไม่ข้าม500อ่ะโอเครายการแรกนะครับนี่คือ ขุนแผนนะครับวัดท่าขนุนนะครับเสก2ครั้งนะปี59ฝ่าวิกฤต แล้วก็เสา5นะครับ แบบนี้เป็นแบบพิมพ์เล็กนะครับหลวงพ่อเล่าว่าการพุทธาภิเษกครั้งนี้นะครับวัตถุมงคลที่เป็นหลักเลยคือขุนแผนเกาะเพชรนะครับอาตมาสร้างเนื่องในวาระ100 ปีเกิดของพระฤาษีลิงดำซึ่งเป็นครูบาอาจารย์โดยได้ทำพิธีอัญเชิญและขออนุญาตท่านขุนแผนให้มาร่วมพิธีด้วย พระขุนแผนรุ่นนี้จะมี4แบบด้วยกันนะครับองค์ใหญ่ฝังตะกรุดทองคำองค์ใหญ่ฝังตะกรุดนาคองค์ใหญ่ฝังตะกรุดเงินและองค์เล็กไม่ได้ฝังตะกรุดนะครับส่วนผสมที่สำคัญก็คือผงยาของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงที่อาตมาเก็บสะสมตลอด11 ปี เนื่องจากเวลาหลวงพ่อท่านเป่ายานัดถ้าญาติโยมถวายมากๆใช้ไม่ทันก็จะมียานัดที่เสื่อมคุณภาพท่านใช้ครั้งสองครั้งถ้าเห็นไม่ได้เรื่องท่านก็จะโยนมาให้และท่านก็ไปหาขวดใหม่ที่ใช้งานได้อาตมาก็เอามาเทเก็บรวมๆไว้เป็นแกลลอนก็ไม่ได้คิดว่าจะใช้งานได้นำมาเข้าพิธีสำคัญวัดท่าซุงตั้งแต่พิธีที่ท่านท้าวมหาราชแจ้งว่าท่านให้พรถึง30ประการด้วย แล้วก็เอาไปเข้าพิธีเรื่อยๆนะ ท่านที่รับพระขุนแผนไปแล้วนะคาถาปลุกพระของอาตมาก็คือศึกษามาจากสายหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวก็คือพระคาถาหัวใจขุนแผนหนุนด้วยธาตุสี่แต่ปรากฏว่าตอนพุทธาภิเษกใช้งานไม่ได้พระท่านให้ใช้พระคาถาบารมี30ทัศต่อด้วยนะโมพุทธยะก็คืออิติปรมิตติงสาอิติสัพพปัญญูมาคตาอิติสัมโพธิมนตุปโตอิติปิโสจเตนะโมนะโมพุทธายะ นี่นะครับ เอาเป็นว่าพระองค์เล็กแต่มีอานุภาพสูงมากๆ ครอบคลุมทั้งหมดนะ ทั้งป้องกันภัยที่จะมาจากธรรมชาติจากมือมนุษย์ ภัยจากเรื่องต่างๆนะแล้วก็มีความเป็นมหาราชเสน่ห์เมตตาเจรจาจับใจด้านหลังจะเป็นยันเกาะเพชรนะครับเขียนวัดท่าขนุนปี59นะนี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ ก็มีอยู่ประมาณไม่ถึง7องค์นะใครรับรายการนี้ หลักร้อย มีให้ไม่กี่องค์ครับผมนี่คือพระปิดตามหาเศรษฐีเงินล้านวัดท่าขนุนนะครับตั้งแต่ปี53นะ ในเนี้ยผมจะมี3เนื้อนะเดี๋ยวผมจะพูดข้อมูลให้ฟังนะครับพระอาจารย์กล่าวว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หลายแห่งพอเข้าไปใจจะสงบทันทีเพราะกระแสบุญที่ไปทางเดียวกันเสริม มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ครูบาน้อยเขาตามไปเก็บเอาดินและสถานที่มาให้เขาชำระหนี้สงฆ์และขุดใส่ถุงมาตอนนี้กลายเป็นพระปิดตามหาเศรษฐีเงินล้านไปเรียบร้อยแล้วจะเห็นได้ว่าพระปิดตาที่ราคาถูกที่สุดคือพระปิดตาเนื้อผงแต่จริงๆแล้วส่วนผสมมากที่สุดอาตมายืนยันว่าพระปิดตาเนื้อนวโลหะกับเนื้อผงส่วนผสมมากที่สุดอย่างพระปิดตาเนื้อเงินหรือเนื้อทอง เอาส่วนผสมอื่นใส่ไปก็จะเสียของต้องใส่เฉพาะชนวนที่เป็นเงินหรือทองแท้แต่พระปิดตาเนื้อทองนี่ได้เปรียบเพราะมีตะกรุดมหาสะท้อนใส่ไป2ดอกแล้วยังมียันขู่อีก5บาทและตะกรุดโสรสทองคำอีก อาจารย์บอกว่าพระปิดตารุ่นนี้มีอยู่หลายองค์ที่เนื้อเกินเนื้อเกินอย่าไปแกะออกถือว่าดีอะไรที่งอกที่เกินมาโบราณก็ถือว่าเป็นมงคลทั้งนั้นอันนี้นะครับผมมีเนื้อผงอยู่นะประมาณ4องค์นะเนื้อผงสร้างประมาณ หลักหมื่นองค์นะ30,000 องค์โดยประมาณส่วนเนื้อกล่องเหลืองนี่คือเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับเป็นเนื้อมวลสาร ที่เป็นโลหะที่มีอานุภาพสูงมากสร้างประมาณ 2,000 องค์นะและนี้ก็คือเป็นเนื้อทองนะชุบทองนะครับมีอยู่2องค์ราคาบูชาหลักร้อยหลักพันครับยังไม่แพงใครเก็บได้ใครเกิดวันศุกร์ใครอยากมีพระปิดตามหาเศรษฐีที่ราคาเบาแนะนำครับนี่คือพระกิ่งสถานไตรภพวัดท่าขนุนนะครับ เรียกได้ว่าเป็นวัตถุมงคลที่มีอานุภาพสูงมากๆสูงแทบจะสูงที่สุดเลยก็ว่าได้นะหลวงพ่อเล่าให้ฟังนะว่า ขออนุญาตนำไปเข้าพิธีที่มณฑปหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามชัยนาทอาตมาเองนั้นก็แล้วแต่คนสร้างพูดง่ายๆก็คือตามใจคนจัดขัดใจคนดูอะไรประมาณนั้นปรากฏว่าตอนเข้าพิธีเสกหลวงพ่อกวยท่านบอกว่าไม่มีอะไรจะเติมให้แล้วเต็มหมดตั้งแต่แรกแล้วเนื่องเพราะว่าตอนที่หล่อพระพุทธรีราประทานพรเนื้อเงิน พระท่านก็เสด็จมาสงเคราะห์ตอนหล่อพระกิ่งพระท่านก็เสด็จมาสงเคราะห์และโดยเฉพาะรุ่นนี้ตอนแรกอาตมาตั้งใจจะบรรจุเกศาของตนเองเป็นรุ่นแรกเลยปกติแล้วไม่เคยเอาเกศาตัวเองไปทำพระก็ปรากฏว่ามีคำสั่งมาว่าให้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วย เมื่อกราบเรียนถามถึงเหตุผลพระท่านบอกว่าพระบรมสารีริกธาตุถ้านับเป็นวัตถุมงคลก็เป็นวัตถุมงคลที่ใกล้ชิดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่สุดเพราะว่าคืออัฐิของพระองค์ท่านเองอ่ะหือ คุณเอ้ยรุ่นนี้นี่นะ เรียกได้ว่าอานุภาพสูงสุดครอบจักรวาล สร้างไม่เยอะนะครับสร้างไม่เยอะ ใครอยากได้นะ ผมแบ่งบูชาให้ไม่แพง นี่คือ พระ นาคปกเนื้อเงินเสาห้านะครับพิธีตีวันวัดท่าขนุนนะ ต้องเรียกได้ว่าพิธีเนี้ยโอ้โหเป็นพิธีแบบ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆหลายร้อยปีถึงจะมีโอกาสบรรจบมาหนึ่งครั้งนะครับพิธีตรีวันสมบูรณ์พร้อมทั้งหมดอ่ะคุณเอ้ย แบบนี้เนื้อเงินนะสร้างน้อยมากๆด้านหลังก็จะมียัน นี่ซีนเดิมๆจากวัดเลยเห็นไหมจะเขียนว่าวัดท่าขนุนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เอาเป็นว่าหลวงพ่อท่านเมตตาไว้ รับมือกับภัยสงครามภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นในอนาคตใครที่ ไม่มีนะยังไม่มีรุ่นนี้นะสร้างน้อยนะครับประมาณแค่ถ้าจำไม่ผิดประมาณแค่ 2,000 องค์นะ น้อยมากๆราคาบูชาตอนนี้ยังไม่แพงนะถือเป็นมกุฎวัตถุมงคลเนื้อเงินของวัดท่าขนุนที่ราคาเบาๆที่สุดนะในช่วงเวลานี้ ใครอยากได้นะครับบูชาเถอะครับป้องกันภัยป้องกันสงครามนะครับเหรียญมหาราบเนื้อเงินวัดท่าขนุนนะ สร้างไม่เกิน 8,000 องค์ เป็นวัตถุมงคลที่มีอานุภาพเรื่องราบมหาศาลมากเพราะว่า สร้างจากชนวนหล่อพระปางห้ามสมุทรนะครับ มีอานุภาพดีมากๆเด่นเรื่องมหาราบเป็นที่สุดแล้วก็มีในผลของเรื่องหยุดสิ่งไม่ดีมาให้ถึงตัวเรานะเขาเรียกว่าปัดเป่าสิ่งอัปมงคลสิ่งไม่ดีต่างๆแบบนี้เป็นเนื้อกลมเป็นเหรียญกลมนะเนื้อเงินแท้ๆคุณเอ้ย พระเนื้อเงินเนี่ยอันนี้เบากว่าเหรียญตีวันเมื่อสักครู่นะ เรียกได้ว่าเป็นเนื้อเงินแท้ๆทั้งหมดแล้วครับแล้วก็ออกแบบมาได้สวยมากๆด้านหลังนี่มียันนี่ โอ้โหครบถ้วนหมดทั้งยันคาถาเงินล้านตะกรุดเมต่างๆนะอยู่ในหลังยันนี้ทั้งหมดนะครับเป็นเหรียญเนี่ยที่มีอานุภาพครบถ้วนและราคาบูชา ไม่แพงอ่ะคุณ เนื้อเงินบริสุทธิ์แบบเนี้ย แต่เบามากๆใครที่อยากบูชานะครับพระเนื้อเงินแท้ๆของวัดท่าขนุนที่ราคาเบาที่สุด รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมจะบอกว่าเบาจริงๆและมีอานุภาพมหาราบมากๆมีสี่เหรียญรีบมาครับอ่ะอันนี้ชุดรวมนะ ผมจะพูดเลยนะครับว่าแต่ละแบบเรียกว่าอะไรนะเอาเป็นว่าหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนท่าน เสกทั้งหมดนะเสกทั้งหมดแล้วก็ จะมีตอนท้าย ที่จะเสริม นอกสายวัดท่าขนุนนิดนึงเป็นว่านี่ชุดแรกก่อน นี่คือสมเด็จวัดถมนะหลวงพ่อเล็กให้การอุปถัมภ์นะครับนี่สวยมากๆนี่ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นี่นะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่ เหรียญนี้สวยมากๆมีพุทธานุภาพสูงมาก และที่สำคัญราคาไม่ได้แพง อ่ะ เนี่ยนะสี่เหรียญนี้นะนี่1 2 3 4เนี่ยผม ยังไม่แพงพันกว่าบาท ส่วน2เนื้อนี้จะเป็นเนื้อพิเศษหน่อยนะมีทั้งเงินพ่นทรายนะครับแล้วก็อีกเนื้อหนึ่งที่พิเศษนะ ประมาณ 2,000 กว่าบาทอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวเท่าไหร่เดี๋ยวมาคุยกันผมไม่ยากทุกคนรู้อยู่แล้ว อ่ะต่อมา นี่เหรียญท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับหลังรอยพระพุทธบาทนะใครที่กลัวผีนะหรือใครที่พื้นที่ที่อยู่มีแต่อาถรรพ์นะนี่คุณเอาเหรียญนี้ไปอันนี้ก็ยังไม่แพง อ่ะ อันนี้เต่า เงินล้านนี่โอ้โห อานุภาพสูงมากๆนะเพราะว่าผมก็แขวนเนื้อเงินอยู่รุ่นนี้เป็นเนื้อชุบทองนะครับยังไม่แพงนะอันนี้ก็ยังไม่แพงมีความเป็นมหาราชมากๆผมแขวนแล้วกับตัวเองมีเขาเรียกอานุภาพประจักษ์อ่ะต่อมานี่งานพุทธศิลป์ นี่หลวงพ่อเมตตานี่ แบบนี้นะเป็นงานพุทธศิลป์นะสวยมากๆแล้วก็ เรียกได้ว่าเบาด้วยเบาจริงๆนี่คุณดูงานพุทธศิลป์นี่เห็นไหม ด้านหลังเขียนว่าสมเด็จปฐมนะครับนี่แล้วก็มีลายพุทธศิลป์นี่สวยมากๆแล้วก็เบามากๆรุ่นทำบันดาลนะหลวงพ่อท่าน เมตตานะเลือกศิษย์อันนี้ก็ไม่แพงอันนี้ยังไม่แพงพันกว่าบาทไม่แพง อ่ะต่อมานี่ไฮไลท์สำคัญที่ ช่วงนี้กำลังโด่งดังมากๆนี่คือพระไพรีพินาศนะครับของวัดท่าขนุนนะตั้งแต่ปี57นะครับนี่ผมให้ดูก่อน แบบนี้เป็นขนาด 1.5 นิ้วนะ ขออนุญาตนำออกมาให้ชม 1.5 นิ้วนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหม บางคน ก็เลี่ยมแขวนบูชาบางคนเลี่ยมกรอบสวยๆติดหน้ารถบางคนเลี่ยมติดหิ้งพระไว้บูชานะครับหลวงพ่อท่านเสกพระไพรีพินาศได้มีความเข้มขังมากๆนะเอาเป็นว่า ยังไม่แพงอ่ะ3,000 กว่าบาทนะผมแบ่งให้ ที่แบ่งให้ทุกวันนี้ก็คือ ราคาเปิดกุทั้งหมดอ่ะนี่ สมเด็จปฐมนะครับยิ้มรับทรัพย์นะ มีอยู่4แบบนะ นี่ หน้ากากเงินนี่หน้ากากเงินด้วยมาสะท้อนอ่ะ นี่ แบบนี้ที่2และแบบที่3คือเนื้อเขียวเหล็กไหล นี่แล้วก็แบบองค์เล็ก อ่ะไม่แพงเหมือนกันหลักพันนิดๆไม่แพงครับถ้าผมบอกไม่แพงคือไม่แพงจ่าแบ่งพระไม่เคยแพง อ่ะใครที่กำลังชีวิตมี อุปสรรคเยอะเหลือเกินทำอะไรก็ไม่ขึ้นทำคุณกับคนก็ไม่ขึ้นคุณกับผีเทวดาก็ไม่ขึ้นคุณบูชานี่ครับพระพลิกชีวิตพิธีพลิกชีวิตของหลวงพ่อเล็ก เรียกได้ว่า พิธีใหญ่มากๆอ่ะรุ่นนี้ผมไปต่อแถวบูชาด้วยนะตอนนั้นคุณเอ้ยไปตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเผลอๆตีสามถ้าจำไม่ผิดนะ ดังมากๆรุ่นนี้พลิกชีวิตเพราะมีคนหลายคนบูชาไป ปัญหาที่มีอยู่ก็เบาบางบางคนก็คลายตัวไปเลยมีอยู่4เหรียญ เนื้อทองแดงเนื้อตะกั่วแล้วก็เนื้ออันนี้น่าจะเนื้อทองระฆังหรือเนื้อทองแหละอ่ะผมตีเป็นเนื้อทองละอันนี้ยังไม่แพงนะ ใครบูชาพลิกชีวิตมาครับมี4แบบ ต่อมานี่เป็นแผ่น เรเซอร์สมเด็จปฐมนะ นี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับส่วนด้านหลังจะเป็นยันเกราะเพชรนะครับเรียกว่าพิธีเงินหล่นจากฟ้า หลังเสร็จพิธีพุทธาภิเษกนะโอ้โหหลวงพ่อไว้บอกไว้ว่ามี เงินในนิมิตก็คือเงินหล่นจากฟ้า เล็กมากๆเบามากๆเด็กแขวนดีมากๆหลักร้อยอันนี้ยังไม่แพงนะ ต่อมานี่ พระยอดขุนพล โอ้โห ซ้ายองค์เล็กขวาแบบบิ๊กเบิ้มองค์ใหญ่ๆเนื้อดินกากยายักษ์ วัดท่าขนุนนี่ด้านหลังเป็นหนุมานขี่สิงห์โอ้คุณเอ้ยอันนี้ไม่มีนะสูงมากๆอานุภาพสูงมากๆนี่คุณแขวนองค์นี้องค์เดียวนี่จบเลยเชื่อผม อันนี้ก็ยังไม่แพงหลักร้อยหลักพัน ต่อมานี่ เหรียญฉลองพระอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อเล็กนะตั้งแต่ปี59คุณ นี่เป็นเนื้อเงิน เนื้อเงินนี่ สวยไหม สวยมากๆนะครับ นี่ ด้านหลังจะมียันนี่ฉลองเลื่อนสมณศักดิ์มีโค้ดตอกชัดเจน อันนี้ก็เนื้อเงินนะ เป็นเนื้อเงินที่ราคาไม่แพงอีกองค์หนึ่งของวัดท่าขนุนใครบูชาไหวคุณรีบบูชาเลย พิธีนี้ถ้าผมจำไม่ผิดกรรมฐาน3วันนะช่วงนั้น ผมมี4เหรียญนะคุณพระเนื้อเงินน่ะมีเทวดารักษา ระดับสูงขึ้นไป เนื้อทองคำอ่ะสูงสุดนะแล้วก็มีเนี่ยเนื้อตะกั่ว เนื้อนาคแล้วก็มาเนื้อเงินนี่ อันนี้เหรียญนาคเกี้ยวกันภัย หลวงพ่อท่านเมตตาให้ลูกศิษย์นะครับบูชาไว้ป้องกันภัยอันตรายต่างๆเห็นไหม นี่สวยมากๆนี่เป็นเนื้อเงินที่ราคายังไม่สูง ด้านหลังเป็นยันเกราะเพชร คูณ 2,000 กว่าบาท ราคายังไม่สูงมากจากราคาออกจากวัด คุณเชื่อผมนะรุ่นนี้ต่อไปเนี่ยราคาขยับไปเรื่อยๆ เพราะมีหลายรุ่นที่ผมบอกหลายท่านแล้วเขาเช่าไปนะ อ่ะ นี่ เหรียญรัชกาลที่5เนื้อตะกั่วเป็นเนื้อที่รับพลังงานรองจากเนื้อทองคำหลวงพ่อท่านบอกเมตตาไว้นี่ รัชกาลที่5นะครับมีความเกี่ยวพันกับหลวงพ่อวัดท่าซุงมากๆหลายท่านอาจจะรู้ว่าเพราะอะไร คุณบูชาครับพ่อรัชกาลที่5นะครับขอได้ดีมากๆผมแนะนำนี่นอกสายนิดนึง นี่หลวงพ่อเล็กก็เมตตานะ ตะกรุดนะครับบ้านห้วยน้ำขาวนะบ้านห้วยน้ำขาวนี่ผมมีอยู่2ดอกเป็นตะกรุดถ้าจำไม่ผิดเป็นตะกรุด คาถาเงินล้านนะ อันนี้ก็ไม่แพงนี่ยังไม่แพงอ่ะ รายการสุดท้าย นี่เปิดกูมาให้เนี่ย นี่ตะกรุดนารายณ์ทรงฤทธิ์อันนี้เป็นของวัดถ้ำเขาวงนะหลวงตาวัชรชัยนะครับ เป็นร่มโพร่มไทรสายหลวงพ่ออีกองค์หนึ่งที่หลวงพ่อเล็กก็เคารพรักหลวงพ่อท่านด้วยแล้วก็ท่านก็เป็นเสาหลักของสายวัดท่าซุงนะทั้งหมดนี้เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุน ราคาบูชาหลักร้อยหลักพัน ไม่มีถึงหมื่นเลยตั้งแต่หลักร้อยนะ 1,000 2,000 3,000 4,000 มีหมด ผมเก็บมาโอ้โหหลายปีมากๆแล้ว ใครที่รู้พุทธานุภาพใครที่รู้ราคาบูชา คุณรีบครับคุณเก็บได้คุณเก็บนะครับเพราะมีอย่างละไม่เยอะนะครับที่ผมนำมาแบ่งให้ได้สำหรับวันนี้ใครชอบรายการไหนเดี๋ยวแคปภาพมาก็ได้นะแคปมาให้ผมหรือจะบอกรุ่นมาเลยก็ได้ ราคาไม่แพงจริงๆจ่าจัดมาให้แล้ว แอดไลน์มานะแอดไลน์หาผมแล้วก็ทักมา ที่ดีที่สุดคือแคปภาพแต่ถ้าแคปไม่ได้พิมพ์บอกนะพิมพ์บอกผมมาว่าอยากได้รุ่นไหนราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมบอกไปถูกใจคุณรับไปเลยเพราะมีไม่เยอะหมดเดี๋ยวก็หมดเชื่อผมนะครับสวัสดีครับ